สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Deepcolor นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมตกหล่นไปนะครับ ขออภัยด้วย มาดูกันเลยนะ ตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละคร Pro Supporter สาย Summoner นะครับ สามารถที่จะ Summon ตัว Tentacle หรือหนวดปลาหมึกนะครับ ออกมาได้ สี่ ตัว ก็คือจะมีพอลง Deepcolor เนี่ย คุณก็จะมีหนวดปลาหมึกเนี่ยอยู่ในกระเป๋า สามารถลงสนามได้ สี่ ตัวนะครับ โดยที่หนวดปลาหมึกนี้เนี่ยจะไม่มีระยะโจมตีนะครับ ก็คือจะเหมือนกับ Defender ที่ไม่ได้ไม่มีช่องโจมตีไปข้างหน้า จะบล็อกศัตรูได้แค่หนึ่งตัว แล้วก็โจมตีใส่ตัวตัวนั้นเท่านั้นนะครับ ใช้คอร์สห้าในการลงสนามนะต่อหนึ่งหนวดนะครับ โดยที่หนวดปลาหมึกเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียกคืนมาแล้วได้จำนวนกลับมานะครับ หมายถึงว่าสมมุติคุณลงสนามไปแล้วสองตัว ตัวหนึ่งตายนะครับ อีกตัวหนึ่งคุณเรียกคืนขึ้นมาจากสนามเนี่ยจำนวนในกระเป๋าก็ยังเป็นสอง ก็คือหายไปเลยนะครับ ตัวที่ลงสนามไปแล้วก็คือเหมือนกับนับทิ้งไปได้เลยนะ เว้นแต่ว่าคุณจะต้อง retreat หรือเรียกเรียกตัว Deepcolor คืน แล้วลง Deepcolor ลงไปใหม่ ตัวปลาหมึกก็จะกลับมาเป็นสี่ตัวนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นข้อเสียตรงนี้แหละสำหรับตัวละครนี้นะครับ มาดูกันที่ skill นะ skill หนึ่งนะครับ หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะที่เลเวลเจ็ดเมื่อกดใช้นะครับ จะทำให้หนวดปลาหมึกเนี่ยพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เด้งเลือดให้ด้วย ห้าสิบ หน่วยต่อวินาทีนะครับ ใช้ เอส พี สามสิบสี่ ระยะเวลา skill สามสิบ วินาทีนะครับ ก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะครับ ต่อมานะครับ skill ที่สองนะครับ หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ทำให้ระยะโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ ระยะโจมตีของ Deepcolor จะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ส่วน buff นะครับ buff ของ skill เนี่ยจะทำให้พันธมิตรที่อยู่ในระยะนี้นะครับ หลบหลีกกายภาพเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ skill นี้ เอส พี ตั้งต้น ห้าสิบสอง ใช้ เอส พี แปดสิบ ระยะเวลา skill สี่สิบสาม วินาที ซึ่งค่อนข้างจะสูงนะ skill นี้เนี่ยค่อนข้างจะใช้งานได้ยาก ส่วนตัวผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันด้วยสำหรับใครที่เล่นตัวนี้นะครับ เขาก็จะไปเล่น skill หนึ่งกันซะมากกว่านะ แต่มันก็มีบางกรณีบางด่านเฉพาะสถานการณ์ที่ถ้าเกิดเราอยากได้หลบหลีกกายภาพเพิ่มเนี่ย สามารถเอา Deepcolor มาช่วย buff ด้วย skill นี้ได้นะครับ แต่ส่วนมาก ไอ้ด้วยความที่ Summoner สาย summon เนี่ย ตัวที่ summon พอลงสนามไปมันนับจำนวน ที่สามารถลงสนามไปด้วย อย่างเช่นถ้าเกิด ในด่านนี้ลงสนามได้สิบตัว ถ้าคุณลงหนวดปลาหมึกไปสี่ตัวแล้วมันก็จะเหลือแค่หกช่องที่ลงได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นส่วนมากสาย summon เขาก็จะเล่นแบบตัวละครน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันมี ตัวที่เรียกมาช่วยได้อยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องปรับกันไปนะ แล้วก็จะมีบางคนเคยเห็นอย่างไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดอาร์กี้ถ้าเกิดใครจำได้เทพอาร์กี้นะครับเขาก็เล่น combo ตัว Deepcolor เนี่ยกับฟาทูฟนะครับฟาทูฟมี skill ที่จะยิงศัตรูที่ถูกบล็อกอยู่ได้ ส่วน Deepcolor สามารถ summon ตัวลงไปตำแหน่งไหนบนสนามก็ได้นะครับเขาก็เลยเล่นแบบเอาไปวางในจุดไกลๆที่ปกติเราไม่อาจจะเข้าถึงได้ยากนะครับ อาจจะไกลจากจุดที่เราตั้งฐานที่จะป้องกัน เราก็ไปวางไว้ตรงนั้น แล้วก็สั่งฟาทูธเปิด skill ยิงศัตรูที่ถูกบล็อกตรงนั้นได้เลย มันก็ combo อย่างนี้ได้ ซึ่งมันก็จะมีลูกเล่นของมันอยู่ แต่นั่นแหละตัวละครนี้ใช้งานยากนะครับ ไม่เหมาะกับมือใหม่ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ชอบสาย summon สำหรับเฉพาะเกมนี้นะ ถ้าเกิดเป็นเกมอื่นๆที่ summon มันช่วยตีอัตโนมัตินั้นคือชอบมาก แต่เกมนี้เนี่ย มันกลายเป็นมันเพิ่มภาระให้เราต้องมาบังคับเพิ่มเติมนะครับมันก็เลยผมก็เลยแบบ ผมเป็นคนแพ้ทางในการต้อง ทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน เช่นเกม อาร์ ที เอส เนี่ยผมเล่นไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในแนวนั้นนะเขาเรียกว่าไมโคร อะไรวะ micro control micro management เออ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับผม มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill หนึ่งนะครับ อ่า Paradox Simulation ยังใช้ skill skill หนึ่งนี่จะใช้งานง่ายกว่าเยอะ อ่ะ มาถึงก็ลง
あれが敵なの？
Deepcolor นะครับ ตำแหน่งนี้นะ
え、ちょっと待ってってば。
ก็หนวดปลาหมึกนะครับ สองอัน ที่จริงจะวางยังไงก็ได้ให้มันบล็อกทางที่มันจะไป จุดนะครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้มัน ถ้าตรงจุดที่ผมวางมันใกล้เกิน คุณก็ขยับเข้าไปได้นะ ให้มันมีพื้นที่ให้ Deepcolor ช่วยยิงอะไรเงี้ย ก็ต้องตัวหนึ่งที่ต้องมีเลยคือตรงตำแหน่งนี้นะครับ ให้จัดการกับตัวไอเนี่ยไอแคปซูลตัวเนี้ยนะครับ ไปด้วย ก็อีกตัวหนึ่งก็วางตำแหน่งนี้ช่วยในการบล็อก แต่ควรจะอยู่ในตำระยะของระฆังนะครับ ในตำแหน่งที่เราจะวางเนี่ย เพราะว่า ศัตรูมัน ติด Elemental นะครับ แต่จะเห็นว่ามันมีหลอด Element อยู่ ระฆังมันช่วยรีหลอดกลับขึ้นมาเพราะถ้าเกิดหลอดเต็มตัวละครตัวละครเราจะติด stun เนาะ ทีนี้ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ให้สังเกตที่เลือดตัวเนี้ย ถ้าเกิดเลือดมันลดลงไปเยอะแล้วอย่างเงี้ย
何すれ私のアキさんたちが相手になるよ。
ให้กดใช้ skill Deepcolor เพื่อ heal เลือดกลับขึ้นมานะครับ โฟกัสหลักๆเลยคือเราต้องเก็บ แคปซูลตัวนี้ให้ได้ ด้วยการวาง ตัวหนวดไว้หนึ่งตัวนะครับ อันทีนี้เคลียร์ไปแล้ว ที่เหลือก็ ไหลแล้ว ยาวๆตัวนี้ก็ปล่อยไปนะครับก็ตีไปซึ่งมัน มันลดเลือดตัวเองไปในตัวไปในตัวอยู่แล้วก็คือบล็อกไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ โอเคก็กดอีกทีหนึ่งก็ได้ skill พร้อมก็กดอีกรอบนะครับ
何するか焦っちゃダメだよ。
ก็ด่านนี้ไม่ได้ยากครับง่าย
勝利を手にしたみんなの姿、絵にしよう。
ค่อนจะง่าย โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ